ครับ เครื่องเป็น แคมเดี่ยว
มีที่ไอ้นี่ไหม
มีครับมีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neighbor Street นะครับผม วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 1 นะครับผม
ครับ
วันนี้ก็จะนำมาพบกับ จริงๆ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดหาดใหญ่ เอ้ย จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับผม ก็ EP 1 วันนี้จะขอนำเสนอรถในพื้นที่นะครับผม ก็จะเป็น Civic EG 3 Door นะครับ โดยเจ้าของก็จะเป็นคุณแบงค์นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับแบงค์ครับผม
แนะนำตัวได้เลยครับ
ก็เป็นแบงค์ just your style นะครับก็คือตอนนี้ทำเพจ มีเพจมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็เพจประจำตัวแล้วก็ประจำรถ นะครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมไว้ติดตามกันได้นะครับผม
ได้เลยครับผม
มาดูอย่างแรกก่อนเลย ตัวนี้เป็น Civic EG 3 ประตูนะครับผมประวัติการเป็นมาการเป็นเจ้าของรถคันนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คันนี้เริ่มนะครับโดยการที่ว่าไปได้มาคือเกิดจาก อยากหารถ3ประตูใช้งาน
อือฮึ อือฮึ
สักคันหนึ่งเอาไว้ขับเล่นขับเที่ยวกับเพื่อนนะครับทีนี้ก็
ครับ อือฮึ
หาซื้อแล้วก็ไปได้มาจากสุราษฎร์
อือฮึ
คันนี้ก็คือไปเอามาจากสุราษฎร์ เอามาก็คือจะเป็นสภาพแบบเดิมๆมีล้อมาชุดหนึ่งจัดทรงมาสปริงโช้คเดิมจัดทรง
อืม อืม อืม
ทั่วไปเลยครับ
อืม
แล้วก็มาเก็บสภาพไปประมาณนึงแล้วแต่ว่าสียังเป็นสีเดิมอยู่แค่ว่า
อืม ก็สีเดิมก็คือเป็นสีบรอนซ์อย่างนี้ถูกไหมครับผม
ใช่ครับเป็นสีเดิมเลยครับ
ครับผม
ก็คือจะมาเป็นสีบรอนซ์เกลี้ยงๆเลย
อือฮึ
แล้วนี่ก็มาเติมแต่งเติมเป็นลวดลายเอา
เดี๋ยว เรา เริ่มดูจากภายนอกก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็เป็น
ได้เลย ครับผม
ลายรถ
ครับ ลายรถ
แรงบันดาลใจลายรถตัวนี้มีไหมครับ
จริงๆคือชอบตรงที่ว่า คือชอบดูฝรั่งครับ แนวแบบฝรั่ง
อือฮึ
คือพวกรถเขาวิ่ง track day วันหยุดวันอะไรเงี้ยครับก็จะ
อืม อืม
ไปหา ดูแล้วก็ไปเจอคันหนึงชอบ
ครับ
แล้วก็เอามา เขาเรียกเหมือนใส่ไอเดียตัวเองความเป็นตัวเองเข้าไปเพิ่มเติม
อืม อืมก็จะเป็นลาย
แล้วก็แต่เริ่มแรกคือจะมีแค่ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็แค่ตรงนี้
ครับ อ่า
เท่านั้นแล้วก็แค่ด้านข้าง
ค่อยๆเติมเข้าไป
ฝายังไม่มี หลังคายังไม่มาตรงอื่นยังไม่มีมานะครับแล้วก็จะมีแค่นั้นค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับก็เติมไปเรื่อยๆ
ครับผม อืม
จนมาตอนนี้จบอยู่ที่ประมาณนี้
มา อ่า
ใช่
มาพูดถึงการตกแต่งภายนอกก่อนละกันนะครับผม
สำหรับลายสำหรับลวดลาย
เริ่มจากด้านหน้ามีขนาด
ครับผม
หนึ่งอัน อันนี้ ได้มาจากที่ไหนครับ
อันนี้พี่ที่รู้จักเขาให้มาครับ
ก็คือติดตั้งได้เลย
ใช่ ใช่ก็คือเอาผมก็เอามันเป็นของจริงๆพี่เขาถอดจาก
รุ่น
Evo
อ่า
ถอดจากคันกันชนหน้า Evo มาให้เขาไม่ได้ใช้ก็คือ
ครับผม
ให้มา
อืม
ใช้ก็คือเราก็มาจัดดัดแปลงเป็นท่าเรา
อ่า
แล้วก็เอาใส่
ครับ
ใช่ครับ
อืม ถัดมาก็กระจก
กระจกนี้ก็เป็นทรง
ทรง
Spoon ครับผมได้มาจะเป็นงานฟิล์มทั่วไปที่เขาขายตามแอปอะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเอาไปหุ้มเป็นคาร์บอน
อ๋อ อืม อืม
หุ้มเป็นผ้าคาร์บอนมา
ครับผม
ใช่
มีอะไรอีกล้อครับผมล้อตัวนี้
ล้อตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วกันนะครับ
ลาย
เรียกว่าเวอร์ชันล่าสุด
เปลี่ยนบ่อยมาก
<laughs> ใช่ เพราะว่าเปลี่ยนมาเยอะมาก
อือฮึ
ก็คือเป็น T37 ครับผมเป็นงานบ้านเราก็คือออฟเซ็ตอยู่ที่30 15 กว้าง7
ครับผม ครับ อือฮึ
off 30
สีแดงแก้ว
แดงแก้วนี่ก็พ่นเองเลยครับ
ใช่ไหม ครับผม
ทำเอง ไปติดตามมาจาก Moment Racing
ครับผม
ทางของเพจของพี่ตั้มแล้วก็
อืม
อยากลองดูน่าจะเข้ากับรถเราแล้วก็ลายที่มีในรถ
อืม
ก็เลยได้จัด
แล้วก็ ครับยางโตโย
โตโยครับอาวานา205
แล้วก็
50 15 แล้วก็พ่นแก้มยางเป็นชื่อเพจตัวเอง
พ่นสี ทับ
แล้วก็เป็นแบรนด์ยางที่ใส่
อ่า ครับผม
ใช่ประมาณนั้น
อ่า ครับผม มีอะไรอีกรอบๆรถเดี๋ยวดูซิท่อรถมีไหมครับท่อรถ
ก็ ท่อจะเป็น FGK ครับ
FGK
ใช่ท่อ FGK ญี่ปุ่นเป็นปลายท่อ FGK ญี่ปุ่น
นี่ มองเห็นท่อไหมเอ่ย
น่าจะ
หลัง
ต่ำสักนิดนึงครับผมเป็นปลายท่อ
อืม
FGK ญี่ปุ่น เป็นของตรงรุ่น Jazz GD
ครับ
แล้วเอามา ตัดขึ้นใส่ใน3 ประตูครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะมีอะไรอีกเพิ่มเติมก็เป็นไฟขาวแดงนี่ก็มาตั้งแต่ได้รถมาเลย
อืม
ใช่ครับนี่มาแต่รถแล้วก็มาเปลี่ยนพวกจุกจิกพวกนี้เป็นมือดึงเปิดฝาท้าย
ครับ อืม อืม
แล้วก็เป็นแกบหลังไฟยาวชิ้นเดียว
อืม
ครับ
ภายในครับผมนะภายในเดี๋ยว
ภายในนี้คือรื้อเดิมออกครับ
เราเริ่มจาก
รื้อเดิมออกเลย
รื้อเดิมออกนะครับผม
นี่รถใช้งานครับจะ ใช้งานจริงๆน่าจะสภาพก็จะแน่นๆหน่อย
อ่า
ครับก็คือจะรื้อเดิม
เรียวเรียว
ครับแล้วก็พ่นพื้นใหม่ครับรื้อเดิมแล้วก็พ่นพื้นลงแลกเกอร์อะไรใหม่
อ่าฮะ มี roll bar มาด้วย
แล้วก็มี roll bar ครับผมใส่เพิ่มไป
ครับผม ติดเองไหมเนี่ย
roll bar ก็ทำเองครับผม
ทำเองทำเองอ๋อสุดยอด
ใช่ก็คือสั่งคือติดตั้งเองแต่ว่าเราก็คือซื้อจากในกลุ่มครับ
ครับ ครับ
มีน้องในกลุ่มเขาแบ่งลงขายอยู่แล้วก็จัดการมา
เบาะครับผม
เบาะอันนี้จะเป็นเบาะจะเป็น อิมนะครับเบาะอิม
อ่าใช่ สวยครับสภาพยังดีอยู่เลย
ใช่เป็น ผ้าลายเสือ
อืม
นะครับ
พวงมาลัยครับผม
พวงมาลัยเป็น ไฟซิเก้นนะครับเป็น N1R
อือฮึ
ครับผมตามแบรนด์แล้วก็จะมีเป็นคอถอดครับ
อืม
เป็นคอถอดตัวนี้
ถอดได้
คอถอดก็งานทั่วไปครับงานแต่ว่าเป็นงานยุคเก่าแล้ว
ครับผม อ่ะ
ใช่
เกียร์
คันนี้คันเกียร์เป็นเคจูนครับ มีแต่คนสงสัยว่า ห้องเครื่องต้องมีเครื่องอะไรเด็ดๆแน่นอน
ใช่ <laughs> มีของแน่เลย
แต่เดี๋ยวเราดูกันอีกที
เอ้ย
ได้ครับแล้วก็แผงประตูเป็นแผงประตูนอกแต่หุ้มหนังมาครับก็
ครับ
เน้นใช้งานไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมาย
อืม
เพราะว่าไม่ได้เน้นโชว์ครับเน้นใช้มากกว่า
ครับ
ครับ
อืม
นั่นแหละก็ประมาณนี้คร่าวๆภายในก็จะมีเป็นไมล์180เข็มส้ม
อ่า อืม
ที่มีนะครับ เป็นไมล์180เข็มส้มเท้าแขนกลาง
เห็นไหม อืม
รายละเอียดภายในก็ไม่ได้มีเก็บ detail อะไรเยอะแยะครับเพราะรถ
clean clean นะครับ clean clean
ใช่เน้นใช้งานนั่งสองเป็นหลักอยู่แล้ว
อ่ะโอเคเรามาดูฝากระโปรงเอ้ย
ได้ครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก็ได้เดี๋ยว
ครับผมห้องเครื่องเปิดแล้วใช่ไหม
ผมเปิดให้ครับพี่แป๊บเดียว
ฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝาไฟเบอร์งานที่ไหนครับผม
เป็นฝาไฟเบอร์ครับอันนี้เป็น ได้มาจาก พี่โอมพอดีว่าลูกค้าเขา มาใส่เป็นคาร์บอนแล้วเขาสับไว้
ครับ
แกก็เลยแบ่งขายมาให้ ครับเครื่องเป็น แคมเดียว
มีที่ไอ้นี่ไหม
มีครับมีครับ
โอเค นี่
อยู่ครับอยู่แล้วโอเค
อยู่แล้วใช่ไหมโอเค เครื่องเป็นเครื่องบล็อกอะไรครับตัวนี้
เป็น D15 รหัสเป็น D15B ครับ
D15 ครับผม
ฝา P08
อืม
แล้วก็ มีชนกับเกียร์คือเดิมต้องเท้าความนิดนึงว่าเดิมมาเป็น เกียร์ออโต้
อือฮึ
ก็คือเดิมมาเครื่องนี้เป็นเครื่องเกียร์ออโต้มา
แปลงเกียร์เป็นธรรมดา
แล้วก็มาแปลงเป็น เกียร์ D17
ครับ
ครับผมทำจากที่พี่วิทูลกาลาด
อ่า
ใช่ก็พอดีแกเปลี่ยนโปรเจกต์ไป K ก็เลยรับเกียร์ต่อมา
ครับ อืม
ก็คือเอามาชนกับเครื่องนี้ได้เลยแล้วก็มีติดตั้งแล้วก็ wiring นิดหน่อยครับประมาณนั้นแล้วก็
ครับ
เพิ่มเติมก็มีคอ ID สกัง
สกังนะครับนี่
ครับ คอ ID สกังแล้วก็รางหัวฉีด แล้วก็มีหัวฉีดนะครับ แล้วก็มีเพิ่มมาก็เป็นสายหัวเทียนนี้
กรอง อือฮึ
อุลต้าแล้วก็มีกรอง Top Fuel ครับหัวกรอง
อืม
แล้วก็มีปั๊มคลัตช์แต่ว่า ปั๊มคลัตช์เป็น CNC กระปุก CNC ครับ
อืม อืม
ใช่ ก็ยังเน้นในเรื่องของใช้งานเป็นหลักครับ
ในชีวิตประจำวันนะครับผม
ใช่ครับเน้นขับทุกวันจริงๆครับคันนี้
หม้อน้ำ
หม้อน้ำก็คันนี้ได้ติดรถมาเป็นอารูอยู่แล้วตั้งแต่ตอนซื้อมาเลย
อืม อ่าครับผม ครับ
ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะมันยังใช้งานได้ยังโฟ อุณหภูมิได้ดีก็เลยยังไม่เปลี่ยนมันใช่แต่ก็มีแผนอนาคตครับว่าจะเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
อืม header พูดไปยัง
header อันนี้ก็คือท่อไอเสียคันนี้ก็คือตั้งแต่
header ครับ
มี head
ครับ
421แล้วก็เป็นท่อเลส2นิ้วยาวไปทั้งเส้นเลย
ไม่มีพัก
มีพักกลางลูกหนึ่ง
อ่าครับผม
ครับพักกลางประมาณสัก30เซน40เซนสั้นๆประมาณหนึ่งแล้วก็โช้คคันนี้เป็นซีเกอร์
อื ม อืม
ครับ ได้มาจากพี่ชายพี่เบิร์ตที่สุราษฎร์
ครับ
แบ่งมา
อืม
ให้น้องใช้ ครับเป็นซีเกอร์แล้วก็เป็นสปริงสวิป ค่อนข้างจะตึงครับคันนี้ feeling โช้ค
อืม ครับ
ก็คือสปริงหน้า 14K หลัง 8K
อือฮึ
ค่อนข้างจะตึงอยู่ แต่ว่า feeling ดีครับ เน้นขับเร็วขับลูดสนุก
อันนี้ผมถามเป็นความรู้หน่อยสินี่คือ
อันนี้เป็น
เกจวัดอะไรครับ
regulate ครับ
นี่คือเลน
อันนี้เป็นชุด regulate ก็คืออันนี้เป็นตัวเกจวัดแรงดันน้ำมัน ครับ
ก็คือติดตรงนี้เลย
ใช่ แล้วก็จะมี regulate ตัวปรับแรงดันก็คือเป็นทำ ของธรรมดางานทั่วไป
ครับ
ลองดูครับ
ก็
บางอย่างก็ไม่ได้ต้องแท้หมดค้ำโช้คเป็น Skunk ครับ
ค้ำโช้ค สกังเหมือนกัน
ใช่ค้ำโช้คหน้าเป็น Skunk
โอ้ถือว่าสวยงามมาก
ยังไม่ได้ล้างเลยครับลกๆเลอะๆหน่อยรถใช้ทุกวัน
<laughs> ก็ถือว่าเป็น รถที่มีสไตล์ ในระดับหนึ่งนะครับผมของดีเมืองหาดใหญ่แล้วกันหนึ่งคันนะครับเป็นหนึ่งใน
ครับผมยินดีเลย
รถของทีม
ขอบคุณครับฟิวชั่นครับ
ฟิวชั่นนะครับผม
ผมอยู่ในฟิวชั่นทีมหาดใหญ่
นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะทยอยลงรถในกลุ่มของฟิวชั่นทีมกันก่อนนะเพราะว่าในกลุ่มนี้จะมีรถหลากหลายรูปแบบมากนะครับผม
ได้เลยครับผมยินดีเลย
ก็ยังไง ฝากร้านหน่อยครับคุณแบงค์
อ๋อผมจะทำร้านล้อแม็กด้วยเป็นแม็กมือสองพร้อมยางนะครับ ก็คือเน้นพวกเก๋งเป็นหลัก 15 17 พวก4รูครับ ทักมาได้ทำพวกช่วงล่าง อะไรพวกนี้ก็จุกจิกจุกจิกก็ ทักมาคุยมาสอบถามได้ครับ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้กับเบอร์โทรครับผม
ก็ได้เลยนี่ ก็คือร้านจะเป็นล้อบ้านแบงค์หาดใหญ่
ครับผม
ครับผมแล้วก็เพจก็จะเป็น Just Your Style ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยเพิ่งทำ <laughs> กำลังค่อยๆอัปเดตครับ มีถ่ายรูปมีอะไรเล่นก็พยายามอัปเดตลงไปในเพจอยู่ อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนี่
ไฟหน้า
ไฟหน้า ดักลมเป็นคาร์บอน ใช่
แล้วปกติแล้ว ถ้าอย่างนั้นไฟข้างนี้ก็คือใช้เป็นตัวนี้ใช่ไหมเป็นหลอดไฟหน้า
ใช่ครับก็คือ DIY เป็นชุดไฟตัวนี้แทน
โอเค
ก็มันเป็นไฟที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์ครับ พวกบิ๊กไบค์ที่เขาใช้กันเป็นสปอตไลท์ในบิ๊กไบค์ก็
ครับผม
มาแปลงมา DIY ก็ใช้งานได้ครับ
ครับ
สว่างอยู่
โอเค
ประมาณนี้คร่าวๆครับผม
ก็น่าจะประมาณนี้ครับรถคันนี้นะครับผม ก็ ยังไงนี่ก็เป็น EP แรกนะครับผมยังไงก็จะพยายามนำเสนอรถที่เกี่ยวกับ เป็นรถซิ่งรถแต่งสวยงามครับในภาคใต้ เริ่มจากที่จังหวัดหาดใหญ่
ได้เลย
จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ก่อนละกัน
อำ เภอหาดใหญ่ครับสงขลา
<laughs> ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผมกดระฆังแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมยังไง EP แรกก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อนขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยขอบคุณ